ครับสวัสดีครับช่อง lsm เก้า Sport นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุมโลกนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับแซมบ้าบราซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอลกาดอร์นะครับเวลาการแข่งขัน เจ็ดโมงครึ่งครับสนามเอสตาดิโอเบลล่าริโอนะฮะเรทไทยบราซิลต่อลูกครึ่งครบสองนะครับผลงานพบกันล่าสุดนะฮะบราซิลชนะเอลกวาดอร์ไปได้นะครับสภาพทีมทั่วไปนะครับเจ้าบ้านนะฮะบราซิลนะครับเจ้าของแชมป์โคปาอเมริกาปี สองพันสิบเก้า นะครับวันนี้นะครับตีเต้เฮดโค้ชทีมชาติบราซิลครับนำทัพดาวดังมาทั้งเนย์ม่าร์จูเนียร์นะครับดานี่อาเวสครับคาร์ลอสซัมเรบิโอนะครับมากินยอนะครับรวมทั้งดาวเตะแข้งจากอังกฤษครับไม่เป็นเดโกซินวาโรโตฟิเมโนฟาบินโญนะครับเอเดซอนโรโมไลเอสครับอลิซงเบเกอร์นะฮะลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับด้านทีมเยือนครับเอลกวาดอร์นะฮะสามารถยึดอันดับสามบนตารางคะแนนฟุตบอลโลกในปีนี้ได้นะครับหลังสามารถเก็บชัยสามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มดีมากนะครับวันนี้ครับกุสตาโวอัลฟาโรนะครับเทรนเนอร์ชาวเจนไตน์นะครับของเอกวาดอร์นะครับจัดทีมในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยมีคริสเตียนบวมบัวนะครับเปอร์วิสเอตูปินยานะครับออกสตาร์ทพร้อมกับเอเน่วาเลนเซียครับคาร์ลอสกูเอโซนะครับอังเคเมมาแล้วก็เลโตอิบาร่านะครับลงสนามที่ทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่านะครับเกมวันนี้บราซิลฟอร์มช่วงหลังสวยหรูนะฮะเมื่อสามารถ comeback เข้าวินนะครับห้าเกมราบคาบแล้วนะฮะเกมรับเกมรุกดูดีนะครับมีประสิทธิภาพนะครับลงทั้งเกมยาวค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับด้านทีมเยือนเอกวาดอร์นะครับผลงานช่วงหลังกลับมายอดเยี่ยมนะครับแพ้สองนัดรวดนะครับก่อนกลับมาคว้าชัยสี่เกมหลังนะฮะพร้อมเกมรุกเป็นจุดเด่นนะครับเฉียบขาดนะฮะส่วนเกมเยือนสามารถทำได้ดีนะครับแบบนี้แซมบ้าน่าจะคืนฟอร์มนะ ดูดีกว่านะครับมีโอกาสอัดเอกวาดอร์ไปได้นะครับบราซิลเมื่อวานราคาน้ำไหลนะฮะเปิดมาที่ลูกครึ่งนะวันนี้ไหลไปแล้วลูกครึ่งครบสองนะครับคู่นี้ก็ชอบบราซิลนะแต่มีโอกาสชนะหนึ่งลูกสูงครับลูกสองก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยนะ อ่ะแต่เรทราคามาอย่างนี้ครับอยู่บราซิลก็ได้ครับมีโอกาสชนะสูงนะครับ นะจัดบราซิลลูกครึ่งฮะ คู่ต่อไปครับจะไปชับมิตรทีมชาตินะครับไนจีเรียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนแคเมรูนฮะเวลาการแข่งขันตีหนึ่งครึ่งนะครับสนามวินเนอร์นอยซัตเตอร์นะครับสตาดิโอนะฮะเรทไทยเสมอไนจีเรียนะครับ สภาพทีมไนจีเรียนะฮะเทรนเนอร์ชาวเยอรมันครับแกนอกโลนะครับอัดขาซามูเอลชุกวูเอเซ่นะครับเลออนบาโลกุลเซมิอาจายี่ครับซาอูซาซุซี่แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะฮะด้านทีมเยือนนะครับแคเมรูนนะครับเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสครับโทนี่คอนไซเซานะครับไม่มีเอริกมักซิมนะครับแล้วก็ อังเดโอนาน่านะครับที่ติดโทษแบนจากยูฟ่านะครับส่วนขุมกำลังอื่นๆครับไม่เป็นคาโตโก้ครับเจกอมปี้อองเดฟองนะครับซัมโบอองกินซ่านะครับบาซองอาบูบาก้านะครับยองชาลงสนาม ลงสนามได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้ครับไนจีเรียฟอร์มที่หลังเล่นได้ดีนะครับหลังเก็บผลเสมอสามเกมรวดนะฮะก่อนกลับมาเข้าวินสองนัดหลังสุดแม้กำชัยไปแค่สองเกมตลอดหกเกมหลังที่ผ่านมานะแต่ไม่แพ้ใครนะฮะตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมานะครับส่วนแคเมรูนนะฮะฟอร์มช่วงหลังเริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังแพ้สามเกมติดต่อกันก่อนเก็บผลเสมอหยุดความปลายชัยรวดในเกมล่าสุดแต่ยังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะตลอดลงสนามสี่เกมหลังที่ผ่านมานะฮะทำให้แมตช์นี้ครับอินซีมรกตนะฮะเล่นหวังผลได้เล่นในบ้านโดยไนจีเรียนะฟุตบอลเนี่ย เท้าสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งครับหมอผียังไม่ฟื้นนะผมดูแล้วนะดูไนจีเรียก่อน ไนจีเรีย เมื่อวานตอบปอวันนี้ราคาไหลลงเป็นเสมอนะฮะผมดูแล้วไนจีเรียมีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับเล่นบอลกับเท้าได้ดีนะฮะคู่นี้อยู่เสมอไนจีเรียในบ้านเนี่ยครับมีโอกาสชนะด้วยนะฮะคู่นี้จัดไนจีเรียครับทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกก็ไปนี่ฮะฟุตบอลโลกนะฮะโซนอเมริกาใต้นะไปอยู่แซมบ้าบราซิลนะฮะส่วนคู่ที่สองฟุตบอลอุ่นเครื่องนะไนจีเรียเจอแคเมรูนครับผมคิดว่าไนจีเรียไม่แพ้นะมีโอกาสเสมอและชนะด้วยนะครับจากไนจีเรียนะฮะแนะนำเว็บดีๆครับ แอท lsmgo บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเรามีฟุตบอลหลายรายการนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคามากท่านสามารถเลือกกดสนุกสนานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะฮะยังไงวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ